ปัญหาที่พบกันมากๆก็คือ 1. ครอบครัวเองได้คิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำคิดว่าจะรักษาปกป้องทรัพย์สินอย่างไร จะส่งต่ออย่างไร อุปสรรคที่ 2 ก็คือได้ทำละ เช่นทำธรรมนูญครอบครัวทำพินัยกรรม แต่ไม่ได้ผ่านกระบวนการที่เหมาะสมและครอบคลุมในทุกมิติ เช่น สมาชิกในครอบครัวไม่ได้มามีส่วนเกี่ยวข้อง ถึงแม้จะมีเอกสารตกลงกันเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้การส่งต่อราบรื่นได้ การผ่านกระบวนการ Family Office จึงเป็นคำตอบที่เหมาะสมและถูกต้อง ผมนิติเนื่องจำนงผู้อำนวยการอาวุโส Wealth Planning and Family Office จาก SCB ครับ Family Wealth Code by SCB Wealth ถอดรหัสความมั่งคั่งสู่มรดกแห่งความสำเร็จ ในครั้งนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาคุยเกี่ยวกับ Family Office ว่าคืออะไรและมีกลไกอย่างไร ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ Family Office คือกลไกหนึ่งที่เข้ามาช่วยดูแลการรักษาความมั่งคั่งของตระกูล ในต่างประเทศครอบครัวที่มีความมั่งคั่งสูงมากๆ มักจะเลือกการจัดตั้ง Family Office ขึ้นมาเพื่อให้เข้ามาดูแลบริหารจัดการทรัพย์สินเหล่านั้นและธุรกิจครอบครัว บางครอบครัวเองที่มีความมั่งคั่งสูง ก็จะเลือกใช้บุคคลที่ 3 องค์กรที่ 3 ทำเรื่อง Family Office ประเทศสิงคโปร์เองก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ใช้กลไกเรื่อง Family Office เยอะมากสำหรับประเทศไทยของเราเท่าที่ผมพอทราบก็ยังไม่ได้มีการใช้ครบฟังก์ชันในทุกๆด้านของ Family Office บางอันก็อาจจะมุ่งเน้นไปด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น โดยที่ไม่ได้ดูแลแบบองค์รวมนั่นเองครับ SCB เองเรามีหน่วยงานที่เรียกว่า Wealth Planning and Family Office ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงครับ เราดูแลตั้งแต่สมาชิกในครอบครัวส่วนตัว รวมมาถึงคู่ชีวิตของเขาทายาทของเขาพูดง่ายๆก็คือว่าเราดูแลในทุกมิติทุกเจเนอเรชันแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการความมั่งคั่งทรัพย์สินหรือสินทรัพย์เอง การจัดทำธรรมนูญครอบครัวเราก็มีคำแนะนำในเบื้องต้นให้นะครับว่าการจัดการธรรมนูญครอบครัวนั้นเป็นอย่างไร การทำพินัยกรรมนะครับ การทำสัญญาก่อนสมรสว่าจะจดทะเบียนดีไม่จดทะเบียนดี หรือเรื่องของธุรกิจครอบครัว ว่าธุรกิจครอบครัวนั้นจะวางโครงสร้างอย่างไรให้กับทายาทรุ่นต่อไป การวางโครงสร้างของผู้ถือหุ้น การวางโครงสร้างของคณะกรรมการเอง การต่อยอดทางธุรกิจในธุรกิจเดิม หรือการขยายกิจการไปธุรกิจใหม่ หรือการออกจากธุรกิจด้วยซ้ำแนวคิดลักษณะนี้ผมบอกทุกท่านเลยว่าต้องวางเป็นกลยุทธ์ และต้องผ่านกระบวนการของ Family Office ที่แท้จริง ไม่เช่นนั้นก็อาจจะทำให้ครอบครัวไม่เข้าใจกันได้นะครับ ยังมีเรื่อง อื่นอีก แม้กระทั่งเป็นเรื่องการระงับข้อพิพาทโดยทางเลือกที่เรามีคำแนะนำเลือกมาใช้ได้นะครับ เกิดมีความขัดแย้งในครอบครัวเองก็สามารถจะเลือกกลไกวิธีนี้ได้มากกว่าไปศาลนะครับ แนวคิดลักษณะนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ลูกค้าแบบองค์รวมในทุกๆมิติ เพราะนั้นผมสรุปว่าน่าจะเป็นเรื่องของการดูแลทั้งในเชิงทรัพย์สินสินทรัพย์ต่อยอดในเรื่องนี้ และการดูแลธุรกิจครอบครัวครับ สำหรับลูกค้า SCB Private Banking ที่สนใจ Family Office สามารถติดต่อที่ปรึกษาการเงินและการลงทุน หรือ IM ส่วนตัวของท่านได้ครับ เพื่อติดต่อหน่วยงาน Wealth Planning and Family Office ครับ ในครั้งหน้าผมอยากจะแชร์ข้อมูลและองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดทำบัญชีทรัพย์สิน หรือที่เราเรียกว่า List of Assets ครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากในการบริหารจัดการความมั่งคั่ง และการส่งต่อให้กับทายาทครับ แล้วพบกันในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ